สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับเนี่ยสำหรับตัวหนังสือและคิวปูนิเกิลนี่ครับ หรือแม้แต่บรมรูปพระองค์ท่านก็คมชัดเจ๋วมากนะครับท่านไม่มีการสึกหรอเช่นกันนะครับท่านเหรียญแบบนี้หายากนะครับเนี่ย ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นปีพศอะไรก็แล้วแต่จะเหมือนกันหมดไม่ใช่นะครับ บางเหรียญนี่ บางบางเหรียญนี่ การสึกหรอนี่เยอะมากเลยครับแทบจะหารูปหาบรมรูปของพระองค์ท่านแทบไม่ดูดูไม่ได้เลยครับท่านแต่สำหรับเหรียญนี้เห็นชัดเจนนะครับ เรามาดูกันครับว่าเหรียญปีพศนี้เป็นปีพศที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ที่สำคัญที่สุดครับคือเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้น ราคาเขาสูงอยู่แล้วนะครับท่าน แต่ว่านักสะสมมือสมัครเล่นอย่างผมคนหนึ่งนี่แหละครับท่านไม่มีครับบอกตรงเลยว่าไม่มีในระดับ ยู เอ็น ซี แน่นอนครับท่าน ผมเก็บช้าไปหน่อยครับ ถ้าเป็นสักสิบห้าปีก่อนหรือว่ายี่สิบปีก่อนนู้นผมแลกไว้แล้วครับ จะไปแลกไว้ที่กองกษาแล้วครับท่าน ผมไม่นึกว่าผมจะกลายเป็นนักสะสมเหรียญเลยสิครับผมก็เลยไม่ ได้ที่ทำการแลกแลกไว้ครับ พอคิด จะเป็นนักสะสมเหรียญก็ แค่เจ็ดปีคืนหลังนี่เองครับท่านมันก็เลยช้าไปหน่อยครับ ถึงตอนนั้นมันก็ไม่เหลือแล้วครับตอนนี้กองกษาปณ์กำลังทยอย เก็บเหรียญสิบบาทรอเก้าเข้าไป ทำลายใกล้จะหมดอยู่ลำบารอดแล้วนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน คิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสวยงามกันครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านก็คมชัดเจ๋วมากนะครับท่านสวยงามกันนะครับนี่แบบนี้ครับ มาดูขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟืองขอบเฟืองเป็นไงบ้างขอบเฟืองครับสุดยอดของขอบเฟืองครับท่านดูสิครับเนี่ย คมชัดเจ๋วเลยมากเลยครับเนี่ย ไม่มีรอยบุบรอยบี้ตรงกลางเลยนะครับเนี่ยมีก็น้อยมากครับท่านไม่ใช่ว่าไม่มีก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงกับเยอะอะไรมากมายครับ แต่ตามขอบตามมุมนี่สิครับ ยังไงหลุดจากมือเรามันต้องเขาต้องเอาเหลี่ยมลงก่อนอยู่แล้วครับท่านสำหรับเหรียญเนี่ยเหรียญต้อง มุม ขอบเหรียญต้องลงก่อนอยู่แล้วครับไม่ใช่ตรงกลางลงครับน้อยนักน้อยหนาที่ตรงกลางจะลงครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรเอ่ย นี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิว สำหรับอักษรบิว ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับสี่ตัวนะครับสามตัวจะชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานี้นะครับ ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับ สำหรับอักษรวิวเนี่ยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสี่เจ็ดนะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสี่เจ็ดเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับโอ้โหครับตรงนี้ครับ ตรงเจดีย์นี่ครับสึกหรอไปมากครับท่าน เหมือนกับถูกอะไรขูดขีดมาเลยครับท่านหายไปเลยครับเนี่ย หายไปแล้วครับตรงนี้หายไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เหรียญถึงเหรียญแบบนี้เก็บไม่ได้มันก็ยังมี เหรียญอื่นที่เราต้องหาเจอจนได้เลยครับท่านเชื่อผมไหมถ้าพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านตั้งใจนิดหนึ่งรับรองว่าได้แน่นอนครับดีกว่า แต่ถ้าไม่ตั้งใจก็อาจจะไม่เจอนะครับท่าน อาจจะช้าหน่อยถ้าเจอนะครับ ด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับอยู่ที่ หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู ซี นะครับตอนนี้ตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทจากหนึ่งร้อยบาทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับ